งามหน้างามไส้ยิ่งกว่านั้น อันนี้เราไม่รู้นะว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าเราอ่านตามข้อมูลที่เขาได้แชร์กันมานะคะ
ครับผม ครับ
เขาบอกว่า โอ้ Thailand only ไม่ได้มีแค่บริการแค่นี้นะจ๊ะ
เออ ไม่ใช่แค่ วี วี ไอ พี ดูแลคุณจากสนามบินไปส่งถึงจุดหมายปลายทาง
อุ๊ย มีบริการมากกว่านั้นถึง เจ็ด บริการที่เป็นวี
โอ้โฮ
วี ไอ พี ของประเทศไทยอุ๊ยตายแล้ว
ครับ อื้อฮือ
แต่ว่าคนไทยไม่เคยได้ใช้บริการเลยนะ
ครับ
อ้าวเป็นต่างชาติที่ได้ใช้
เออ
โดยเฉพาะชาวจีนนี่แหละ มีอะไรบ้างคุณมาฟังกัน น่าตกใจมากๆหนึ่ง
อืม
บริการทดสอบเด็กหลอดแก้ว
เออ
ซึ่งจริง ๆ แล้วมันผิดกฎหมายนะ
เออ
คือการที่เราจะทำเด็กหลอดแก้ว คือโดยเฉพาะเป็นชาวต่างชาติเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำได้อยู่แล้วอะเนาะ
ครับๆเออ
สอง บริการตำรวจรับจากสนามบินแบบ วี วี ไอ พี นี่แหละ
กรณีนี้เลย
อันนี้แบบที่เขารีวิวนั่นแหละ
ครับ
สาม มีบริการทำวีซ่า Elite ห้า ปี สิบ ปี และ ยี่สิบ ปี
โอ้โฮ ยี่สิบ ปี
วีซ่า
วีซา ยี่สิบ ปีนี้ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะ
คุณมาอยู่ทำอะไรเที่ยว ยี่สิบ ปีเลยเหรอคะคุณ
<chuckles> เออ
เที่ยวห้าเที่ยวอาทิตย์หนึ่งก็ โอ้โห homesick จะแย่แล้วนะ
คือ ถ้าเป็นวีซาลักษณะทำงาน สิบ ปี ยี่สิบ ปี อาจจะเข้าใจได้ ถ้าหน้าที่การงานมันจะต้องนะ แต่นั่นคือมันจะต้องเป็น
อืม
โอ้โฮ คือเอกสารมันต้องมีขั้นตอนค่อนข้างเยอะแหละ
โอ้ต้องพิเศษมาก นั่นน่ะสิ ต้องมีรับรองอะไรเยอะแยะมากมาย
เออ
และยังมีบริการเปิดบัญชีธนาคารทำบัตร เอ ที เอ็ม ซึ่ง
อ้าว
มันทำไม่ได้นะ
อันนี้คือบัญชีม้าเลยนะ
ฉันนะเพิ่งไปธนาคารมาฉันได้ยินเลยมีชาวต่างชาติเดินเข้ามาในธนาคารธนาคารหนึ่งแล้วบอกว่าอยากเปิดบัญชี
ครับ
เขาเพิ่งบอกเลยว่าไม่สามารถให้ชาวต่างชาติเปิดบัญชีได้นะคะซึ่งมันผิดมันทำไม่ได้
อา
ฉันยังได้ยินมากับหูเลย
อืม ต้องเป็นคนไทยเท่านั้น
เอ้าแล้วนี่เขามีบริการเปิดบัญชีธนาคารทำบัตร
อืม
เอ ที เอ็ม เหรอ
เท่านั้นยังไม่พอ
ใช้ชื่อคนนั้นเหรอใช้ชื่อคนจีนก็ไม่ได้นะแสดงว่าต้องมีชื่อของคนไทย
ไม่ได้สิ ชาวต่างชาติก็ต้องใช้เป็นคนไทย เป็นชื่อเสียบแทน
คุณโอนเงินโอนเงินเข้ามาในนี้แล้วก็เอาบัตร
เออใช่
เอ ที เอ็ม ไป
ใช่
เออพิเศษจังเลยเนาะงงมาก
เออ นะครับ
งงเวอร์ไปต่อมีการบริการทำใบขับขี่
เออ
ไปอีก
แต่ใบขับขี่อันเนี้ยงงนิดหนึ่ง คือทำใบขับขี่โดยปกติแล้วอะมันมีใบขับขี่สากลอยู่แต่อย่างงี้แส่ดงว่าทำใบขับขี่ในนามของใบขับขี่ไทย
เออ ใช แต่แต่ชื่อคุณไม่ใช่คนไทย
แต่ว่าเป็นชาวต่างชาติ แล้วทำได้ไงอะ
มันได้เหรอ
เออ
ไมเกรนจะขึ้นเหรอเนี่ยคุณคะ
นั่นสิ
ต่อไปมีบริการเช่ารถรายวันรายเดือน อันนี้อ่ะไม่แปลก
อาๆๆ
มันมีอยู่แล้วบริการเช่ารถแต่มันมีอยู่แล้ว
ครับ
บริการเช่าเรือยอชต์วิลล่า มีบอดี้การ์ดและตำรวจนำขบวน
อา
อา
อ่า
ก็คล้ายๆกับกรณีแรกนะคะ
ครับผม
ก็ก็เช่าเช่ารถเช่าเรือมันคือนักท่องเที่ยวทำได้อยู่แล้วแหละปกติ
อันนี้ปกติ ทำได้
แต่อันอื่นๆน่ะน่าแปลกใจซึ่งพอมีข้อมูลแชร์มาแบบนี้จริงๆอ่ะข้อมูลตรงนี้มันเป็นภาษาจีนนะทุกคน
เออๆครับอืม
แล้วมีคนเอามาแปลเป็นไทยอีกทีนึงว่าเขาแชร์บอกกันนะว่าในกลุ่มคนจีนเนี่ยเฮ้ยประเทศไทยมีบริการอย่างนี้นะ
เออ
ถ้าไปอ่ะซื้อได้
สามารถทำได้นะเออ
ทำได้ เออ มันได้จริงเหรอ
เออ จริงหรือเปล่า
อ่ะต้องตรวจสอบกันนิดนึงนะคะ พอมีข้อมูลแบบนี้ก็ต้องเอ่อขอบคุณโซเชียลที่ทำให้อะไรมันแบบว่ามีข้อมูลมากมายให้เราได้ตรวจสอบกัน
เออ ใช่ เจ้าหน้าที่ที่เขารู้เรื่องราวแล้วก็จะได้ทำการตรวจสอบนะครับเพราะว่าอย่างงี้มัน
อืม ใช่ค่ะ
ถ้ามันเข้าข่ายผิดกฎหมายจริง ๆ ก็ต้องว่ากันไปตามเรื่องของกฎหมาย
ถูก
นะครับ
คุณชอบไหมอะไร วี วี ไอ พี คุณเคยซื้อบัตรอะไร วี วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ย มันได้บริการพิเศษอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ เออแต่ปกติ
ใช่ไหม
อะ อย่างสมมุติว่าถ้าเรา เอ่อ เราบิน อย่างเงี้ย
อ่า
เราบิน ถ้าเป็น บี ซี ขึ้นไปถึง First Class อย่างเงี้ยมันจะได้
อ่าฮะ
Fast Pass ซึ่งตรวจคนเข้าเมืองเงี้ยก็จะได้เข้าเร็วกว่าคนปกติธรรมดาอยู่แล้ว
อ่า ถูกต้อง อันนั้นปกติเป็นเป็นเป็นกฎของสายการบินเพราะว่าเป็นเป็นแบ่บตั๋วที่นั่งพิเศษ
เออ ใช ใช
มันก็จะมีช่อง่พิเศษของเขารวมถึงเข้าไปด้านในก็ไม่ต้องไปต่อแถวไอ้ตรวจตมตรวจอะไรยุ่งยาก
เออ แต่บางครั้งถ้าสนามบินมันพลุกพล่านจริง ๆ คนมันเยอะจริง ๆ มันก็ไม่ได้ผ่านเข้าไปเร็วขนาดนั้นนะ ก็รอเหมือนกับคนอื่นที่เขารอ
ต่อคิว
แต่แค่คิวอาจจะน้อยหน่อย
อ่าอะไรประมาณนั้นนะนะคะอ่ะก็รอตรวจสอบกันละกันนะจ๊ะรอผลสรุปนะคะ
นะฮะ